สวัสดีครับแฟนวอลเลย์บอลทุกท่าน คลิปนี้ก็จะพูดถึงเกมล่าสุดระหว่างทีมชาติไทยกับสหรัฐอเมริกา เราทราบกันดีนะครับว่าเราแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกาไปถึง 3 เซตรวด นอกจากข่าวร้ายในการพ่ายแพ้ในครั้งนี้ แต่ก็ยังมีข่าวดีมาให้พวกเราได้ชื่นชมนะครับ ก็เนื่องจากหลังจากจบการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ทำให้บุ๋มบิ๋มนะชัชชุอร โมกศรีทะยานสู่อันดับหนึ่งในตำแหน่ง Best Receiver หรือรับเสิร์ฟยอดเยี่ยมนะครับสำหรับเกมที่เราพ่ายแพ้กับสหรัฐอเมริกาก็เนื่องจากว่าเราเสียเปรียบหลายหลายเรื่องเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางทีมสหรัฐอเมริกานะได้เปรียบในเรื่องของรูปร่างที่สูงใหญ่นะครับ มีผู้เล่นที่สูงเกิน 190 เซนติเมตรถึง 8 คนเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือนักกีฬาได้พักมากกว่านักกีฬาไทย 1 วัน ของเราหลังจากจบการแข่งขันกับทีมเยอรมัน เราได้พักแค่แป๊บเดียวนะครับ ไม่ถึงวัน <laughs> ประมาณสัก 19 ชั่วโมงหรือ 20 ชั่วโมง ที่สำคัญนะในสนามที่ 2 นี้นะครับสหรัฐอเมริกาก็มีการเปลี่ยนผู้เล่นหน้าใหม่ถึง 6 คนนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้ง 6 คนก็เป็นตัวเก่งๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ นักกีฬาของไทยเรานะใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะจากสนามแรกที่ตุรกี แล้วก็บินจากตุรกีมาบราซิล ก็เรียกได้ว่านักกีฬาก็กรอบ <laughs> เดินทางก็ใช้เวลาค่อนข้างยาวนานนะครับ เราก็จะเห็นได้ชัดเลยครับในเกมนี้ว่านักกีฬาไทยเนี่ยเหนื่อยนะหอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นกับคู่ต่อสู้ที่มีรูปร่างสูงใหญ่ ซึ่งจะต้องใช้พละกำลังและก็แรงโอ้โหมหาศาลเลยนะครับในการต่อกรกับคู่ต่อสู้ อีกทั้งทีมชาติสหรัฐอเมริกาชุดนี้ก็เล่นดีเหลือเกินนะครับทำการบ้านมาอย่างดีนะฮะแล้วก็รู้สไตล์ของทีมชาติไทย แก้เกมมาอย่างดี ไทยเราก็ไม่สามารถสู้ได้จริงๆนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นความพ่ายแพ้ของทีมชาติไทย แต่ก็ยังมีข่าวดีนะฮะอย่างที่เรียนเมื่อกี้นะฮะโดยเฉพาะยิ่งบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีซึ่งทุกเกมนะฮะเธอก็จะโดนทุกชาติโจมตีโดยพยายามปิดนะพยายามแบบสกัดเกมรุกของเธอนะครับแต่ก็บุ๋มบิ๋มก็ตัวรอดมาได้ตลอด จนทำให้ขณะนี้ตัวเลขสถิติ Best Receivers หรือรับเสิร์ฟยอดเยี่ยมของชัชชุอร โมกศรีก็ทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งจากนักกีฬาทั้งหมดจำนวน 16 ทีมนะครับสถิติสำเร็จ 41 ครั้งนะครับ ผิดพลาด 12 ความพยายาม 119 ค่าเฉลี่ยต่อแมตช์ก็ 6.83 สำเร็จคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 23.84% รวมได้ 172 ก็เรียกได้ว่าท่ามกลางข่าวร้ายที่เราพ่ายแพ้ให้กับทั้งทีมเยอรมันและสหรัฐอเมริกา แต่ก็ยังมีข่าวดีของบุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีนะที่ทำให้เราชาวไทยได้ชื่นใจว่านักกีฬาไทยสู้ได้กับทุกชาติในโลกนี้นะครับสำหรับเกมต่อไปเราจะเจอกับศึกหนักอีกแล้วนะฮะเจอกับทีมชาติเซอร์เบียนะครับก็สูงใหญ่นะครับสไตล์ยุโรปนะฮะในเช้าตรู่วันเสาร์ที่ 17 มิถุนายน 2566 เวลา 7.00 น.
ช่อง 7 สีถ่ายทอดสด และก็สามารถชมทางออนไลน์ได้ทางบักกะบูทีวีนะครับ โดยจะเริ่มเข้ารายการในเวลาตั้งแต่ 6.45 น.และก็อย่าลืมมาส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับสาวไทยกันทุกครั้งที่เธอลงแข่งนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับช่องโจ Sports ด้วยการกด Subscribe กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ลุงโจลาไปแล้ว สวัสดีครับ